สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในแมปเกมล่าท้าความตายกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมาให้ความตายมาโกงเราแทนนะ อุ๊ย ดูดิพี่เคนเขาใส่ชุดฉลามมาด้วยนะ
เฮ้ยอยากกินฉลามจุงเบยขอกินฉลามหน่อย
เดี๋ยว
เฮ้ย
อันนั้นมันไดโนเสาร์หรืออะไรพี่เคน
โคจิตาอยากกินหูฉลามหน่อย
ไม่ใช่กิ้งก่ายักษ์เหรอ
ไม่ใช่กิ้งก่าไดโนเสาร์ดูยังไงก็เป็นทีเร็กเนี่ย
เขายังเป็นเด็กอยู่เลยนะ อย่ามากินหูฉลามเขาเลย
โอ้โห ลูกฉลามก็ทานกันเนื้อหวาน อยากกินจุงเบย
แม่ใส่ชุดฉลามละใส่ชุดเลยดีกว่า เฮ้ยมีชุดกระดองเต่าด้วยนะ เราจะเป็นเต่านินจาแล้ว
นี่ของพี่เคนต้องเป็นกล้วยหอมบานาน่าอินพจาม่ารู้จักเปล่าแต่ไม่มีชุดนอนนะ
ทำไมกล้วยหอมมันตันแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยกำลังอยากกินเลยอ่ะฮอทดอกอ่ะขอกินหน่อยขอกินหน่อย
อยากกินกล้วยหอมมันกันแหละ อุ๊ย เดี๋ยวมันมีชุดอื่นอีกด้วยนะ
นี่เลยต้องเจอของพี่เคนนี่ซูชิแซลมอนสดๆจากทะเลเลยนะเนี่ย
อ้าวซูชิแซลมอน อ๋อมาจากนอร์เวย์ป่ะ <laughs> มันมีอย่างอื่นให้ใส่เต็มไปหมดแล้วล่ะพี่เคน มีกระเป๋าด้วยนะ
ไม่เอา เอาชุดเดิมดีแล้ว
มันหนักก็กระเป๋าอ่ะ ไม่ต้องแบกเป็นเดอะแบกไปหรอก
เดี๋ยวมันจะน่ากินเกินไปนะ
เอาชุดฉลามดีกว่านะ ไม่เคยใส่ชุดแบบเนี้ย ลองไปล่าท้าความตายกันดีกว่า ไปตรงไหนดีอ่ะ เฮ้ยพี่เคน เราไปกวนความตายดีป่ะ
ข้างบนมีตึกด้วยอ่ะ
เฮ้ยเปลือกกล้วยเปลือกกล้วยหอมเพื่อ
เดี๋ยวเราไปดูตึกนู้นไหม อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวอ้อมไปแล้วโอ้โห
โอ้โห เลื่อนเปลือกกล้วย
ลื่นพื้นหัวกระแทกพื้นโอ้โห
หัวแตกตาย โอ้
รุนแรงเกิน
นี่ถึงกับน็อกพื้นเลยนะเนี่ยน็อกเอาเซลเลย
ไหนอะไรมันจะลื่นขนาดนั้นไหนลองดิหมอมันเนี่ยไหนลองดิหัว
เลื่อนหัวแตก
โอ้โห
โอ้
หัวแตกเลย
โห
โหตัวแตกเลยไม่ใช่แตกแค่หัวนะ
พี่
อ้าวเฮ้ย
เลือดน้องเลย
เดี๋ยวกัน
โอ้สาหัสสากรรจ์ขอหัวเราะเยาะหน่อย
กำลังรีบไปเอาเฮ้ย ชักกระเดวชักกระเดวเลย
อันนั้นไม่ได้หัวเราะเยาะนี่เรียกว่าชักกระเดาพี่เคนนี่ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เราเคยเล่นแล้วนี่ห้องสมุดอ่ะ อุ้ยหวัดดีคุณลิงน้อย คุณลิงจ๋อ ข้างบนมีอะไรอ่ะ อ๋อ ข้างบนตึกสีชมพู มีพายยักษ์ อยากรู้จังเลยว่าเป็นพายอะไร
โอ้ยน่ากิน
เอาเฮ้ย โดนอบเฉย
อ้าวเฮ้ยเป็นพายฉลามมาแล้ว
กลายเป็นพายเชอรี่ฉลามไปแล้ว
เดี๋ยว กินไม่ได้
โห เดินอบโอ้โห
เดี๋ยวก้างแทงปากไง
ไม่เป็นตอตะโกเลย
โอ้โหอร่อยเหาะเลยทีเดียว
อ๋อเดี๋ยว
อบซ้ำด้วยนะเดี๋ยวก่อน
อ๋อเดี๋ยวอ๋อโดนคือโอ้โดนฝาต้องอบแทก
ตุย
โอ้พี่เคนโอ้ใครจะรอดบ้างเนี่ยไม่มีใครรอดหรอกโอ้ดูแต่ละอันดิทุกทรมานเหลือเกินทรมานทรกรรมอะไรขนาดนี้
ไอ้นั่นมาอะไรอ่ะอ้อม
อันนี้เหรอปืนอะไรไม่รู้อ่ะ
ปากกาไว้บอร์ดนะ
อ๋อไม่ใช่หรอกมัน
อ้าวเฮ้ยโอ้โหไงเงือบเลย
เพราะนี่เรายิงอัดตัวเองเหรอ
โอ้โหอะไรมันจะแรงขนาดนั้น
ยิงอัดตัวเองก็ตายได้นะ โอ้เป็นปืนที่อันตรายมากเลยล่ะเฮ้ยไปดูที่ชายหาดกันดีกว่ามาแล้วมาแล้วเล่นชายหาดกันดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ยอะไรอ่ะ
กระบองเพชร
เฮ้ยเอาไปทำสีเขียวดีป่ะ
เออดีพี่เคนเอาขวานตัดเลย
นี่ไงพกขวานมาพอดีเลย มา
เอาขวานไปตัดมาทำสีเขียวแล้ว
ขอสีเขียวหน่อยว้าวมีลูกตาด้วยเอาเฮ้ย
โอ้โห
โอ้หลับสบาย
บี้แบนเลย
โอ้ไม่
โอ้โหโดนยำด้วยกระบองเพชร
โอ้โหหนามเต็มตัวเลย
โอ้โหเหมือนกันเลยเอาโหดร้ายเหลือเกิน
ตุย
ชีวิตช่างโหดร้ายกับเราเหลือเกินให้ดูดินั่นมันท่ออะไรพี่เคนเขาซ่อมถนนเปล่าอ่ะ
นั่นดิลองดูดิเฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่ทัน
ลงไปทำไม
เออตายเลยโอ้โห
โอ้เขาไม่ลงไปแน่นอนพี่เคนมันสูงมากเลย
ใครขุดหลุมไว้ตรงนี้เนี่ย
เขากำลังซ่อมถนนหน่อยโดดลงไปทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แล้วดิ อุ้ยเกือบตกอะไรเนี่ยมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
สมน้ำหน้าดีนะไม่ตก
ทำไมไม่ตกจะสมน้ำหน้าทำไมเอ้ยทางม้าลายเหรอทำไมทางม้าลายมันแปลกๆอ่ะเขาบอกว่าห้ามข้ามอ่ะพี่เคนแต่เพื่อนเราข้ามไปแล้วเอ้าเฮ้ยรถชน
ต้องหยุดให้รถข้ามไปก่อนนะ เอาเฮ้ยนายระวังโอ้โหคาตาเลยทีเดียว
โอ้โห
โอ้ไม่
อันนี้เขาเรียกว่าคู่กรณีอ่ะว่าประมาทร่วมกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูเขาดีเอาเฮ้ยแย่แล้ว
โอ้โห รถทับ
ไฟโค้งดิฟมาเลย
โอ้ยทับเป็นกล้วยปิ้งเลยอ่ะ
แรงแหกโค้งเลยทีเดียว
พุ่งแรงแซงแหกโค้งเนี่ยโอ้มาแรงเกินไปนั่นเบรกไม่ทันนะเนี่ย
โอ้ว้าวชายหาด
โอ้หาดทรายแสนสวยทะเลแสนงาม
เอ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งลงสู่ทะเลอ้อมมันจะโซคิดนะเดี๋ยวกัน
เขาบอกว่าทะเลที่เนี่ยมันอันตรายทุกอย่างเลยนะไง
โอ้นั่นไงเพื่อนเราไปแล้วหนึ่ง
เรือละลอยคอไปแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แว่นขยายเหรอ
ไม่ขยายเหรอเฮ้ยข้างใต้นี้มีอะไรอ่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวว้าวร้อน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 โอ้โห
เคยเล่นเปล่าไม่ขีดไฟอ่ะ ร้อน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  อ๋อ โอ้ไม่แล้วไม่แล้ว
โอ้แย่แล้วไฟไหม้แล้วโอ้
โอ้ โอ้ไม่เกรียมเลย
โอ้ยเกียร์เป็นตอตะโกเลย
อู้อู้อู้
บอกแล้วอย่าอาบแดดแรงเกินโอ้
โอ้ดำขนาดนี้เขาเรียกว่าเท่าฐานไปแล้วโอ้นี่ก็กลายเป็นฐานไปแล้วเหรอเนี่ย
ตุย อันนี้ก็อาบแดดเยอะเกินไปนะ
สงสัยว่าจะแดดแรงนะเนี่ยช่วงนี้ไม่ได้ทาครีมกันแดดมาซะด้วยเอาละพี่เคไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่ามีที่ไหนให้เราพร้อมตายมั่งซ้อมตายกับซ้อมตาย
อุ้ย รถไอติมเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยากกินไอติมวอ
เฮ้ยมีใครทำกับดักหล่นไว้ตรงเนี้ย
โอ้ยมันกับดักพี่เคนอย่าไปเหยียบนะ
มีอะไรกินป่ะ ไหนลองดูดิโอ้
ว้าโอ้กระดูกหักเลย
โอ้ขาหลุดเลยทีเดียว
กระดูกโผล่เลย
นึกว่าจะมีของกินน่ะ
โอ้ยมันก็มีของกินอยู่นะนี่ไง รถเข็นไอติมอยากกินไอติมพอดีเลย
มีอะไรกินน่ะ
เดี๋ยว ทำไมเขามายืนตรงเนี้ยเฮ้ยรถไอติมมา
ว้าวดีจุง
มีรถไอติมมาทั้งรถเอ้าเฮ้ยเขาโดนลักพาตัว
เอาเฮ้ย <laughs> รักไก่
เอ้าตัวลักพาตัวเฉยฆาตกรไอติมลักพาตัวเขาไปเฉยเลยดูเหมือนกับว่าเขาจะเอาฉลามไปทำเนื้อไอติมก็เปล่าก็ไม่รู้เขาบอกว่าห้ามข้ามไก่งวงอะพี่เคน
อ้าวเฮ้ยต้องรอไก่งวงข้ามไปก่อนนะแต่ไม่เห็นมีใครมาเลยอ่ะหรือเขาไปหมดแล้วอ่ะอ้อม
ไม่เห็นมีไก่งวงเลยอะ ไปหมดแล้วมั้งลองข้ามดูดิ
ไปหมดแล้วมั้ง ไปงั้นไปดีกว่าจะรอทำไมไม่เห็นมีใครเลย
อ้าวโอ้โห
โอ้โห เต็มเลย
ยุ่ง
ตั้งนานก็ไม่ข้าม
ไก่ชน อุ้ยเขาเคยเห็นแต่ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอ่ะอันนี้ไก่จิกเด็กตายบนถนนนะ
อุ้ย
เฮ้ยนี่บ้านฟาร์มเหรอ
อะไรอ่ะ ไหนลองดูดิข้างในมีเล้าอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยลอยลอยลอยโอ้แย่แล้ว
มีเสียงเพลงด้วยเหรอ
ช่วยพี่เคนด้วยอ้าวมือพี่เคนลอยแล้วโอ้โอ้แขนขา
พี่เคนเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยแขนขาพับโอ้โห
ทำไมแขนขาบิดแบบนั้นอ่ะบิดเบี้ยวเลยอ่ะเฮ้ยฟังเสียงบ้างดิเอ้ยหลอนจังเลยทำไมตัวละลอยได้เหรอเราโดนบีบบังคับเหรอ
หลับเสบย เฮ้ย เหมือนมีใครใช้พลังไซโคคิเนซิสเลย
เฮ้ย ใช่ไม่มีใครใช้พลังจิตกับเราเลยอ่ะเราโดนสะกดจิตเหรอ
ตุย
โอ้โหแล้วก็เป็นชิ้นดีเลยกลายเป็นหมูบดไปเลยพี่เคน
วิเขายังสร้างตึกกันไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยตึกนี้สร้างนานเนาะ
เฮ้ยจะดีเหรอเมื่อกี้ก็กลายเป็นหูฉลามไปแล้วนะ
เฮ้ยนั่นไงพนักงานน่ะ
นั่นใครอ่ะ
ไปถามเขาดีไหมว่าเมื่อไหร่ตึกนี้จะเสร็จอ่ะ
อ๋อน่าดีลองไปถามเขาเปล่า
เฮ้ยนาย
ท่าทางไม่น่าไว้ใจเลย
ทำไมตึกนี้สร้างนานจังอ่ะเมื่อไหร่จะเสร็จอะตึกเนี้ย
เฮ้ย พี่เคนเขาเป็นยมทูตหรือเปล่าอ่ะ
ไหนอ่ะเอาเฮ้ย
เทพมรณะอ๋อฮะ
เจอบังไข่
เขาเป็นญาติกับบีชหรือเปล่า
โอ้โหเรียบร้อยเลยทีเดียว
นี่เจอบังไคหรือว่าชิคไคเนี่ย
ตัวขาดสองท่อนเลยทีเดียว
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวก็เจอควินซี่หรอกเฮ้ยนี่มันเครื่องอีกอย่างแวะเราเข้าไปแล้วดูดิเฮ้ยมันคือเครื่องบด
อ้าวเฮ้ยแบนก็แตว
อ๋อ เครื่องบดขยี้
แบนเป็นกล้วยปิ้งเลยทีเดียว
ยิ่งกว่ากล้วยปิ้งอีกอะดูดิ
เป็นกบชโย
แบนตั้งแต่เลยอะ <laughs> กลายเป็นโกโก้ครันช์เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เคนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่ขึ้นมาดิขึ้นมาดินี่แน่นี่แน่อ้าว
อ้าว เดี๋ยวขึ้นไปด้วยดิฮะอ๋อ สไลเดอร์สไลเดอร์มรณะ
ลงมาแล้วโหแตกเลย
เฮ้ยพี่เคนแกล้งกันได้นะ
ลงไปทำไมอ่ะ
ก็พี่เคนแกล้งเขาอ่ะ
โอ้ใครแกล้งอ่ะไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วขึ้นมาขึ้นมา
อย่าแกล้งเขาอีกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกดดีป่ะกดมาเดี๋ยวกดมา
เฮ้ยอย่ากดอย่ากดพอแล้วพอแล้วไปรอบเดียวพอแล้ว
อ้าวเหรอ ว่าอยากกดจุงนี่เอามาดูนี่ดิ
ขี้เกียจวิ่งมา
มันมีท่อมาริโอด้วยลงไปจะมีเหรียญให้เก็บไหมอ่ะอาจจะรวยเป็นมหาเศรษฐีก็ได้นะ
พ่อมาริโอจริงเหรอ พี่เคนเรามาเก็บเหรียญกันดิ
ไหนลองมาดูดิชแวบบรึบรึบว้า
เขาว่าไม่รอด
เออ
โดนดอกไม้กินคน
โดน ดอกไม้กินเรียบร้อย
ไอ้เขาลองบ้างดิความรู้สึกมันเป็นอย่างแวะคือโดนกินเหมือนกันเลยอ๋อพี่เคนขาดเป็นเสียงเสียงเลยโอ้ไม่น่าเสี่ยงตายลงไปเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหน้องหัวระเบิด
อ้าวเฮ้ยโอ้โห
โอ้
กระจายเลยทีเดียว
เดี๋ยวนะน้องมีระเบิดติดตามตัวด้วยเหรอ
โอ้ไม่
โอ้พี่เคนโดนแช่แข็งอ่ะแข็งเป็นฟรีซเลยอ่ะ
เย็นสบายอ่ะ
เอ้า
โอ้โหเย็นเกิน
อันนี้มันเย็นเกินโอ้โหกระดูกพอแล้วพี่เคนอ๋อหัวโต
อ้าวเฮ้ยอ้าวหัว โอ้โห
โอ้โหนี่แบบว่ายิ่งกว่าเส้นเลือดในสมองแตกอีก
หัวแตกเลยทีเดียว บอกว่าอย่าอ่านหนังสือเยอะหัวโตเลย
หัวโตเลยหัวมันหนักเกิน <laughs> นี่นั่งขับรถได้ด้วยนะขับแบบมโนอ่ะมโนขับรถอ่ะแต่ลองนี้ขับทิปอ่ะขับทิปอ่ะขับรถทิปอ่ะไปแล้วไปแล้ว
ไหนไหนไหน เอาเฮ้ยไปแล้วหูเครื่องแรงด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โหชนอากาศก็ได้
โอ้ ยังชนอากาศก็ได้อยู่ดี
มันเป็นกำแพงล่องหนหรือเปล่า
อ๋อมันอาจจะเป็นกำแพงล่องหนอย่างที่พี่เคนว่าก็ได้นะโอ้โหลิ้นยาวเป็นปอไปพี่เคน <laughs> เอ้ยเล่นไม่ได้แค่แป๊บเดียวเองอ่ะดูห้องนี้ดิมีอะไรอ่ะเอ้ยข้างบนมีลูกโป่งด้วยเหรอ
ฮะไหนไหนไปด้วยดี
เอาอะไรลูกโป่งดีกว่าหุยเก้าอี้มีลูกโป่งอ้าว
เอ้าเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย บอลลูน
ลากไกอ้อม
เกลือเกลือเกลือฮอลูกโป่งแตกอ่ะ
โอ้โห มาแล้ว
คือโอ้โห
เจอกันไวจุง
มองโลกดิ่งพระสุธา
จากกันเมื่อกี้นี่เอง
ตุยเย่ <laughs> มีอันไหนที่ไม่ตุยเย่ก็ไม่ใช่แมปนี้นะไหนลองไปดูข้างบนดิเฮ้ยมีจรวดด้วยเหรอเฮ้ยไม่แน่ใจว่าเราเคยเล่นไปหรือยังอ่ะ
น่าจะใหม่อยู่นะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้เดี๋ยว
เอ้า
ไปด้วยอย่าเพิ่ง
ไปแล้วทำไมไม่นั่งข้างใน เราไปนั่งข้างนอก
เขาเห็นเราเป็นเชื้อเพลิงไปได้ <laughs> ไหนไปดูดิที่มีอีกเป้าเนี่ย อันนี้พี่เคนเคยเล่นแล้ว นี่ อันเนี้ยหัวระเบิดอ่ะ
โอ้โหหงายเงือบเลยทีเดียว
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหววันนี้ตายบ่อยมากเลยอ่ะ เอ้ย นี่พี่เคนลงหลอมเหล็กเหรอ เตาเผา
เฮ้ยเหมือนได้กินพิซซ่า
ไม่ใช่พิซซ่า มันเตาเผาเหล็กร้อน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 โอ้โห
อ้าวเฮ้ย โอ้โห พิซซ่าเกรียมเลยทีเดียว
เฮ้ยแย่
ไฟแรงเกิน
สู่ขีดอีกรอบนึงแล้วโอ้ยสู่ขีดไปหลายรอบแล้วนะเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยมีแท่นหินด้วยเหรอว้าวเอ้าเฮ้ยทำไมเขามาเบิ้มอนุสาวรีย์เนี่ย
เป็นอนุสาวรีย์ป่ะ นั่นไงเรียบร้อย
เรากลายเป็นช็อกโกแลตไปเลย
<laughs>
<laughs> เหมือนกับว่าเรากลายเป็นรูปปั้นช็อกโกแลตเลยอ่ะ
ได้อนุสาวรีย์อันเนียเรียบร้อยเลยทีเดียว
<laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น map เกมล่าท้าความตายกันไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ map เกมเกรียนแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Roblox กับไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย